ณ หมู่บ้านเล็กแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลา มีบ้านเก่าหลังหนึ่งที่ถูกทิ้งร้างมาหลายปี คนในหมู่บ้านมักจะเล่ากันว่า บ้านหลังนี้มีวิญญาณผู้หญิงท้องแก่ที่เสียชีวิต เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อหลายปีก่อน มีหญิงสาวชื่อว่า นางทอง เธอแต่งงานกับชายหนุ่มชื่อ นายพล ชีวิตคู่ของทั้งสองดูเหมือนจะมีความสุข แต่นายพลเป็นคนเจ้าชู้ เมื่อเวลาผ่านไป นายพลเริ่มเปลี่ยนแปลง มีเรื่องทะเลาะกับนางทองบ่อยขึ้น และในที่สุดก็ทิ้งนางทองไปหาผู้หญิงคนใหม่ นางทองตั้งครรภ์ได้แปดเดือนแล้ว ตอนที่ถูกสามีทิ้งไป เธอทั้งเสียใจและสิ้นหวัง ความทุกข์ทรมานและความกดดันทำให้นางทองไม่สามารถทนอยู่ได้อีกต่อไป คืนหนึ่งที่ฝนตกหนัก นางทองจึงตัดสินใจแขวนคอตายภายในบ้าน เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวดตั้งแต่นั้นมา บ้านหลังนั้นก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่ เพราะมีคนบอกว่าเห็นวิญญาณของนางทองปรากฏตัวบ่อยครั้ง โดยเฉพาะในคืนฝนตกหนัก บางคนได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิง บางคนเห็นเงาในชุดขาวเดินไปมาในบ้านวันหนึ่ง มีครอบครัวใหม่ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านนั้น โดยไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น พวกเขาเริ่มสัมผัสถึงความผิดปกติในบ้านนี้ ทุกคืนพวกเขาจะได้ยินเสียงครวญครางเหมือนคนเสียใจ บางครั้งก็มีเสียงร้องไห้ดังมาจากห้องนอนคืนหนึ่ง ฝนตกหนักและลมพัดแรง หัวหน้าครอบครัวได้ยินเสียงเหมือนคนเดินในบ้าน เขาลุกขึ้นมาดู พบเห็นผู้หญิงคนหนึ่งในชุดขาว ท้องโต ยืนอยู่หน้าห้องนอนของลูกชาย ผู้หญิงคนนั้นมองเขาด้วยสายตาเศร้า และพูดว่าออกไปจากบ้านนี้ นี่เป็นบ้านของฉัน ชายคนนั้นตกใจกลัวจนแทบล้มลง รีบพาครอบครัวออกจากบ้านทันทีวันรุ่งขึ้น พวกเขาไปหาผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน เพื่อสอบถามเรื่องราว และได้รับคำแนะนำให้ไปหาพระเพื่อทำพิธีขับไล่ วิญญาณนางทองได้รับการอัญเชิญไปสู่สุคติ และหลังจากนั้นบ้านหลังนี้ก็ไม่เคยมีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้นอีก